ห่อหมกปลาค่อใหญ่ สวัสดีจ้า สุผู้สุคนพี่น้องจ๋า ยายแพรเลิกงานมาเมื่อกี้เนี่ยพี่น้อง บ่เมื่อกี้ดอก เลิกมาแปดโมงเช้าแล้วก็มาเฮ็ดห่อหมกเนี่ยค่ะเฮ็ดแล้วแล้วเนี่ยพี่น้องแต่น้ำยังบ่อาบ พอดีมานั่งมันมีความอุ่นจากเตาเนี่ยพี่น้องยายแพรก็เลยคิดพ้อว่าเอ้าไลฟ์สดหาหมู่กันนะประมาณนี้นะคะก็เลยกดกล้องไลฟ์สดออกมายังไงพี่น้องจ๋าเกี่ยวข้าวกันแล้วยังเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่วันวันเสาร์นี่ยายแพรก็เดินทางไปโคราชแล้วค่ะไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเตรียมลางานแล้วค่ะมื้อแลงนี่ก็ได้เตรียมลางานแล้วก็สิเดินทางไปโคราชแม่โทรมามื้อเช้าเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋าว่าสิเกี่ยวข้าวเสาร์อาทิตย์นี้ล่ะเอ่อเว้ารถเกี่ยวเพิ่นไว้แล้วหมู่เพิ่นแถวนานั่นเกี่ยวหมดแล้วพี่น้องเหลือเฉพาะครอบครัวนี่ค่ะ <laughs> วันจันทร์ก็สิเข้างานเช้าสิลางานวันจันทร์อีกเด้พี่น้องมื้อหนึ่งอุ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยลมวีวีเบิ่งข่าวเบิ่งหยังก็โอ้ยสะเทือนใจเนาะพี่น้องเนาะเหลือตนอันพี่น้องชาวไทยเราอยู่ภาคใต้เหลือตนเหลือตนเห็นบางทีนี่จนบ่กล้าเบิ่งหลายเด้พี่น้องข้อยเหลือตนเป็นหยังบ้านเราเมืองเราบ่เคยเป็นจั่งซี้ก็เป็นพี่น้องเอ้ยยิ่งเขาถ่ายมุมสูงอืมอันหาดใหญ่แหมพี่น้องเขาถ่ายมุมสูงนี่หั้งเป็นตาเหลือโตนเห็นแต่หลังคาบ้านโอ๊ยบางเที่ยบาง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 คลิปน่ะที่พี่น้องที่ว่าเขาลงไปน่ะอันยายแพรจนน้ำตาย้อยนำพู้นเดะอั่นบ่เกิดกับครอบครัวเรานี่มันก็ถือว่าเป็นบุญดีไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ครอบครัวผู้เพิ่นแบบเจออั่นอันอุกภัยเนี่ยแบบเนี้ยโอ๊ยเป็นตาเหลือโตนอีหลีเว้าแล้วก็เบิ่งดูจักว่าคือว่าน้ำมันท่วมน่ะพี่น้องมันสูญเสียไปหมดทุกอย่างเลยเดะอ่าบ่ว่าสัตว์เลี้ยงบ่ว่าเขาของใช้ของครัวในครัวเรือนเราอ่าทรัพย์สินพี่น้องแม่นบ่ค่ะถึงว่ามื้อข้างหน้าน้ำมันจะลดลงแต่บ้านเรานี่อยู่สภาพใดพี่น้องแม่นบ่อ่าน้ำหลากน้ำมาตั้งแต่เขามาจักมาจั่งใดข้อยก็บ่เข้าใจคือกันคือจั่งท่วมคักท่วมแหน่แท้พี่น้องแม่นบ่เจ้าว่าโอ๊ยข้อยเบิ่งข่าวแล้วข้อยเกิดมาบ่เคยพ้อเคยเห็นมันเป็นแอ่งติรึพี่น้องหาดใหญ่แหมมันเป็นแอ่งซี้บ่รึน้ำมันคือไหลลงไปจั่งซั้นเนาะโอ้ เบิ่งข่าวแล้วน้ำตาไหลนำ ผู้เพิ่นมีเงินแบบว่าอินฟลูผู้เพิ่นดังๆเพิ่นมีเงินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดาราหลายคนที่ลงไปซอยเนาะค่ะก็หลักๆเลยก็ที่เราเห็นเห็นพี่น้อง อ่า พิมรี่พายแหน่ อันน้องจินนี่เออได้หมดถ้าสดชื่นหมู่นั่นพี่น้องแล้วคุณกันจอมพลังอีกโอ้ยเอ่ยชื่อบ่ปิดชื่อดอกพี่น้องเราเอ่ยโลดเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นทำดีเนาะ เอ่ยไปโลด เพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นลงเพิ่นลงลงลงมือเฮ็ดอีหลีแหม แม่นบ่พี่น้องมันเป็นมันเป็นแบบว่าสถานที่ที่มันบ่ค่อยปลอดภัยเดะ อ่าเราไปซอยอะ เราก็เสี่ยงคือกันแม่นบ่พี่น้องอ่าเสี่ยงนำโตโตโตผู้เพิ่นไปซอย อ่ะก็ภาวนาพี่น้องเอ้ยก็ให้ปลอดภัยกันทั้ง ผู้ซอยอ่าผู้เจอประสบภัยแล้วก็ผู้ซอยนี่จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็เหตุการณ์เบิ่งข่าว อัน ผู้เพิ่นประสบภัยน่ะบางคนเพิ่นก็ ก็บ่ค่อยดีเนาะงี่เง่า อืม ก็เลยบ่เห็นใจผู้เพิ่นแบบเสียเวล่ำเวลา เออถิ้ม ครอบครัวไปไปซอยจั่งซี้แหม โอ๊ยมูลค่าการ เสียหายบ่แม่นน้อยน้อยเนาะพี่น้อง หลายคักหลายแหน่เดะมูลค่าการเสียหายนี่ บ่แม่นน้อยน้อยเดะ เพราะว่ามันแบบว่ามันเป็นเมืองทั้งเมืองอะพี่น้องจ๋า หมกปลาข่อใหญ่ พี่น้อง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวสิเฮ็ดเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเด้ออยู่ช่องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายายแพรบ่ได้ปรุงเดะพ่อบ้านเพิ่นเลิกงาน เลิกงานโมงหนึ่งยายแพรเลิกสองโมงค่ะ มาฮอดพ่อบ้านเพิ่นปรุงเครื่อง คือว่าเตรียมที่จะห่อหมกแล้วแหมพี่น้องใบตงใบตองภายในชั่วโมงหนึ่งแกเฮ็ดไว้ให้ แกก็ไปตัดใบตองอ่าเอาใบตองลนไฟไว้อ่อนๆแล้วก็ อันพอยายแพรเลิกงานมาปุ๊บแกก็บอกห่อเลยเฒ่าห่อเลยห่อเลยอ่าแล้วก็ห่อน่ะพี่น้องช่วยกันห่อคราวเดียว มันบ่มีซึ้ง หม้อนึ่งใหญ่ก็มีอยู่นี่อยู่นี่ ให้เลาใช้เลาบ่ใช้เลาใช้หม้อนึ่งน้อย เบิ่งดิมันหนาวหลายจนยายแพรนั่งอยู่ข้างเตาจนบ่ร้อนแหมอุ่นดี <laughs> พี่น้อง เปิดดูหลายเดี๋ยวพ่อพ่อใหญ่ออกมาเห็นเพิ่นสิจ่มอีก เที่ยวเปิดอยู่หั้นมันก็บ่สุกว่าเดะ <laughs> อืม อุ๊ยหนาวน้ำก็บ่ทันได้อาบเด้อพี่น้องเอ้ย ลมวีวีอยู่ อ่ะร่วมร่วมแรงร่วมใจส่ง อ่า กำลังกำลังใจไปทางหาดใหญ่ทางภาคใต้เนาะพี่น้องเนาะเราช่วยเหลือหยังเพิ่นบ่ได้จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็มีแต่กำลังใจนี่ล่ะ บ่ว่าแรงทุนทรัพย์บ่ว่ากำลังแรงอิหยังเราก็ไปบ่ได้พี่น้อง แต่ทุกมื้อนี้ก็สิเอาตัวบ่รอดอยู่ คือสิบ่มีอั่นสิมีวาสนานำเพิ่นบ่ อ่าสิมีจับเงินแสนเงินล้านหลายหลายล้านแล้วก็เวลาพี่น้องชาวไทยเราประสบภัยอิหยังซี้เดือดร้อนนี่ มันสิมีโอกาสนั้นบ่บุ คนอื่นนี่อาจสิมียายแพรนี่สิมีบ่พี่น้องเอ้ยอยากช่วยคือกันล่ะไปช่วยอั่นชีวิตคนนี่ก็ได้ คันว่าให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนว่าซั่นโอ๊ยมันก็บ่ได้ซื้อจักเที่ยดอกพี่น้องลอตเตอรี่ก็หลายลอตเตอรี่อืมเดี๋ยวมันสุกแล้วสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องจ๋าอ่าสวัสดีทั้งอันสี่สิบเจ็ด user เด้อค่ะเด้อพี่น้องที่เขามารับชมกันกับมื้อนี้ก็ออกมาทักทายเพื่อนๆซื่อๆล่ะค่ะพี่น้องจ๋ายายแพรนั่งเฝ้าหม้อหนึ่ง <laughs> หม้อนึ่งปลาเอ่อนึ่งห่อหมกนี่ล่ะมันหนาวก็เลยคิดพ้อว่าเอ้าไลฟ์สดออกหาเพื่อนๆชาว YouTube เขาก็น่าเลยว่าก็เลยไลฟ์เมื่อวานนี่ก็ไลฟ์อยู่ค่ะไลฟ์ช่วงแบบสายๆเออเพื่อนๆก็เขามารับชมก็ สามพัน กว่าคนพี่น้องอ่าอยู่ในนั่นเด้บ่ได้ว่าอยู่ในดวงตาเด้อค่ะอยู่ในดวงตาประมาณเจ็ดสิบคนนี่ล่ะแล้วก็อ่าลงไลฟ์แล้วก็มันก็ขึ้นผู้รับชมน่ะ สามพันเก้าร้อย พี่น้องก็ดีใจอยู่ค่ะดีใจอยู่แต่มื้อนี้ก็ดวงตานี่ก็ห้าสิบแปดดวงตาค่ะสวัสดีจ้าขอบคุณเด้อที่สนับสนุนกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าเดี๋ยวห่อหมกสุกแล้วมากินนำกันอ่ะยายแพรก็ออกมาไล่เปิดการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะออกมาทักทายเพื่อนๆนำล่ะค่ะอ่ะไล่นี่ก็คงจะลงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดยายแพรก็อ่าฝากติดตามผลงานยายแพรในช่องนี้เด้อพี่น้องบ่ว่าสิการเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆบ่มีพิธีรีตองอิหยังแล้วก็คลิปตลกเฮฮาอยู่ในช็อตพี่น้องจ๋าฝากช็อตของยายแพรนี่เด้อค่ะช่วงนี้ก็เป็นอ่าคอนเทนต์อ่าเกี่ยวกับ เอ ไอ พี่น้องจ๋าอืมเดี๋ยวก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิละเมิดกฎอิหยังของ YouTube บ่แต่ว่าก็ลงไปแต่ก็เกิดรายได้ขึ้นมาอยู่พี่น้องก็เฮ็ดงานประจำไปนำแล้วก็ออนไลน์ไปนำแม่พี่น้องก็เฮ็ดตามแบบประสีภาษายายแพรนั่นล่ะค่ะคนบ่ได้มีความรู้อิหยังมากมายเฮ็ดก็เพื่ออยากได้รายได้เอ่อช่วยเหลือครอบครัวน่ะพี่น้องอุ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนที่เข้ารับชมเด้อเดี๋ยวไลฟ์นี่ยายแพรขอลงก่อนเด้อพี่น้องเนาะโอกาสหน้าเอามาไลฟ์พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าพี่น้อง
หอดน้ำมันตกว่ะ